ฉันเป็นคนของพี่เซินพวกนายปล่อยฉันลงมานะ ได้ยินไหม พี่วินนี่พี่วินนี่ครับขอร้องนะครับปล่อยผมลงไปเถอะ
ปล่อยเขาลงมา
ขอบคุณครับพี่วินนี่ขอบคุณครับพี่วินนี่ พี่พี่พี่วินนี่ครับ
พี่วินนี มีเรื่องหนึ่งอยากขอร้องนาย
พี่ครับพี่พูดมาเลยครับ
เรื่องการค้าขายโคเคน
อ๋ออ๋อ
พี่ชายฉันไม่มีหลักฐานในที่เกิดเหตุตำรวจจัดการเขาไม่ได้เรื่องร้านอาหารคนที่ไม่ตายให้การว่านายเป็นคนบงการ
อ๋อ ให้การเหรอ
แต่จริงๆแล้ว พี่ชายฉันไม่เคยเจอเขาเลยเรื่องนี้นะ นายหนีไม่พ้นแน่ ในเมื่อหนีไม่พ้น ก็ช่วยพี่ชายฉัน ในการรับผิดเรื่องนี้
หืม
โอ๊ย ตายแล้ว
อืม คุณคามิยามะเรียวชิ อยากจะ คุยกับคุณ
สวัสดีครับสุกิกุมิยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับ
โอ้ย ที่แท้คุณคามิยามะพูดภาษาจีนได้ด้วย
ทุกคนบอกผมว่า ต้องการทำการค้ากับคนจีนดังนั้นผมถึงได้เรียนคุณรู้ไหมครับฮาชิโมโตะคือลูกน้องของผมเอง
ขอโทษจริงๆนะครับ
ผมแค่จะบอกคุณว่าจะทำธุรกิจก็มาหาผมได้เลยไม่ต้องไปหาพวกลูกน้องผม
เออเออเข้าใจครับเข้าใจ
สัปดาห์หน้าผมจะไปฮ่องกง ไปหาพ่อคุณเลย
พ่อผมไม่รู้ว่าผมทำธุรกิจนี้นะครับเขาไม่มีทางให้ผมแตะต้องยาเสพติดแน่
ผมไม่อยากฆ่าคุณและไม่อยากถูกปฏิเสธโดยเฉพาะคุณมาหาเรื่องผมก่อนด้วย
ผมจะพยายามจัดการนะครับผมจะพยายาม
ยอดเยี่ยม
ฉันจะส่งคนไปติดตามเขา
ลุงหลง
อืม
อขอโทษนะเมื่อกี้ฉันทำท่าไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่ต้องเกรงใจ ถ้ารู้สึกขอโทษจริงๆ ก็เลี้ยงซุปผมสิ
อุ้ยตายแล้ว
คืนนี้สองทุ่ม
<laughs> สำเร็จแล้วนะคะลูกพี
อุ้ยลูก่พี่นี่ไลาย
<laughs>
เอาอีกเข้มแข็งหน่อย
ยกเวท
เดี๋ยวเข้า
โอ้ยเลยทุกวันกล้ามไม่เคยขึ้น
อีกสามเซตไปไปไป
อ่ะหนึ่งอ่ะสอง
อ้าว
อ่ะสาม
อ้าว
อ่ะสี่ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยไว้
เข้าฟิตเนสแล้วออกไปกินหมูกระทะต่อ
เหนื่อย
เดี๋ยว
เอ้ย
ขยันซ้อมไว้เดี๋ยวถ้าเก่งจะส่งไปชกเมืองไทย
คืองานของเรา หน้าที่ของเรา
แรงๆหนักๆดีนั่นละ
เจ้าหน้าที่เฉินคะ
คุณหลงเหรอ เออคุณหลงครับ
มาว่ายน้ำเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมไปออกกำลังกายทางนั้นมา
อ๋อ
ที่นี่ช่วงนี้มีคนแปลกหน้าเยอะ ระวังตัวด้วยครับ
อืมอ๋อเจ้าหน้าที่เฉินคะ ถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นจริงฉันจะติดต่อคุณยังไง
โทรศัพท์มือถือคุณเหรอ
อืม
นี่เบอร์ผมครับถ้ามีเรื่องสำคัญค่อยเรียกผมนะ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮัลโหล
เจ้าหน้าที่เฉิน นี่เบอร์โทรฉันค่ะ
อ๋อ
ลาก่อนค่ะ
โอเคบาย ฮัลโหล
ฮัลโหลเจ้าหน้าที่เฉินฉันอยู่ที่ลานจอดรถเหมือนว่ามีคนจะลักพาตัวฉันรีบมานะคะรีบมานะอ้า
ฮัลโหล
อ้า
อย่าขยับ
โอ้ย
นี่ เฮ้ย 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 เออ เออ คุณหลงครับ คุณหลงครับ คุณหลงครับ
เจ้าหน้าที่เฉิน
เออไปครับไป รีบไป เฮ้ยเฮ้ย เออ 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 เออ
เจ้าหน้าที่เฉิน เจ้าหน้าที่เฉินเป็นยังไงบ้างคะ เจ้าหน้าที่เฉิน ฟื้นสิคะ เจ้าหน้าที่เฉิน คุณฟื้นสิ เจ้าหน้าที่เฉิน
นี่ที่นี่ที่ไหน
คุณตื่นแล้วเหรอ อ๋อที่นี่คือบ้านฉัน
บ้านคุณเหรอ นี่ ทำไมไม่ส่งผมที่โรงพยาบาลล่ะ
ตอนนั้นคุณเป็นลมไปฉันตัวคนเดียวไม่รู้จะทำยังไงเลยประคองคุณขึ้นรถกลับบ้านมาค่ะแต่ว่าคุณวางใจคุณหมอตรวจร่างกายให้คุณแล้ว มีแค่สมองกระทบกระเทือนเล็กน้อยไม่มีอะไรมาก
คุณหลงนี่คุณล้อผมเล่นเหรอนี่ไม่ถูกต้องตามกฎนะ
ขอโทษนะคะ ฉันคิดไม่รอบคอบเอง
ผมกลับก่อนนะ ผมจะให้เพื่อนร่วมงานมาอ่านคำให้การของคุณ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
คุณหาอะไรคะ
ปืนผมเหรอ
อ๋ออยู่ค่ะ เมื่อกี้ตอนคุณหมอตรวจร่างกายให้คุณฉันเก็บมันไว้ให้ค่ะ
คุณห้ามไปไหนทั้งนั้นนะครับเราตำรวจมาอาจเสียคำให้การของคุณ
อืม
ตอนนี้พ่อคุณกับผู้นำพวกนั้นแนะนำน้องสาวคุณถ้าเป็นความจริงแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณอีก
งั้นผมควรทำยังไง
ฆ่าพ่อคุณซะลูกน้องผมจะให้ยาพิษคุณวางใจเถอะ ยาพิษนี้ตรวจสอบไม่ได้
เรื่องเป็นแบบนี้คุณคามิยามะผมไม่ถือสาเรื่องที่คุณจะฆ่าพ่อผมแต่คุณ
ผมร่วมงานเฉพาะกับคนที่มีความกล้าเท่านั้น
เออ
เรื่องของตัวเองต้องจัดการเอง
คือ
ฟังให้ดีถ้าพ่อคุณไม่ตาย
คุณคามิยามะ
คนที่ตายคือคุณ
คุณคามิยามะ คุณคามิยามะ เดี๋ยวสิฉันจะคุยกับคุณคามิยามะไม่เสร็จเลยนายโทรหาเขาอีกนะบอกเขาว่าเมื่อกี้กดผิดนะฉันจะมีเรื่องต้องคุยกับเขาอีกอะ Daddy
แกมีเรื่องอะไร
ผมรู้แล้วว่าตัวเองผิด ต่อไปผมจะปรับปรุงตัวใหม่ทำตัวเป็นคนดี Daddy ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ ผมรับปาก Daddy ต่อไปผมจะไม่มั่วผู้หญิงไม่ไปคลับสนใจเรื่องงานกลุ่มให้มากขึ้นเออเออ
หืม
Daddy
แกมาวางยาฉันใช่ไหม
เปล่าครับเปล่าเปล่า
คอยดูเถอะฉันจะตีแกให้ตาย
ฮัลโหลลูกพี่ เรื่องลานจอดรถวันนี้ลูกพี่อยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า มีคนบอกว่าพี่เดินเข้าไป แต่ได้รับรายงานบอกว่าเพื่อนร่วมงานในที่เกิดเหตุหาพี่ไม่เจอ
เรื่องเป็นแบบนี้ฉันไปเจอกับวินนีลูกสาวลุงหลงถูกคนญี่ปุ่นลักพาตัวสี่คนฉันเลยพาเธอมาส่งบ้าน
หลงวินนี่
ใช่เธอไปหาทีมคณิตศาสตร์หนักอัดเสียงคำให้การเธอด้วย
ได้ค่ะ
ฮัลโหล
เจ้าหน้าที่เฉินคะ เจ้าหน้าที่เฉิน
มีเรื่องอะไรอีกครับ
มีเรื่องด่วนค่ะ พี่ชายฉันกลับมาดูเหมือนว่าเขาอยากจะฆ่าคน ฉันเห็นเขามีปืนที่เอว แล้วไปหาพ่อฉัน
นี่คุณเห็นชัดเจนเหรอ
อ้า เสียงปืนมาจากห้องพ่อฉัน ช่วยหน่อยเถอะค่ะเจ้าหน้าที่เฉิน
ฮัลโหล
ลูกพี่คะ มีเรื่องเหรอคะ
มันจะเกิดเรื่องกับตระกูลหลงเธอพาคนมานะฉันจะไปดูก่อน
รับทราบค่ะ มีภารกิจไป
โอเค อ๋อ
เจ้าหน้าที่เฉินคะ
อย่าขยับนี่ตำรวจ
อย่าเข้ามานะยังไงซะฉันก็ต้องตายอยู่แล้วฉันฆ่าเธอทีซะก็คุ้มค่าแล้ว
นายกล้าเหรอ
นายดูฉันสิ อืม กล้าไหมล่ะ
ลูกพี่ ฟื้นสิคะ
อย่าเข้ามายังไงซะฉันก็ต้องตายอยู่แล้ว ฉันฆ่าเธอทีซะก็คุ้มค่าแล้ววางปืนลง
เจ้าหน้าที่เฉินคะ
วางปืนกระบอกนั้นลงซะ
ดูเหมือนมีคนลักพาตัวฉันรีบมานะหมอตรวจร่างกายให้คุณแล้วมีอาการสมองกระทบกระเทือนเล็กน้อย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ฉันจะฆ่านายฉันบอกเลยฉันอยากฆ่านายมาก
อย่าขยับ
ลูกพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออไม่เป็นไร
ฉันไปเรียกหมอมานะคะ
อ๋อไม่ต้อง
ลูกพี่คะ
ลูกพี่อะไรกันมีอะไรก็พูดมา เออ
ทำไมพี่ต้องยิงปืนฆ่าหลงจื้อเซินด้วย
หลงจือเซินตายแล้วเหรอ
หลักฐานทุกอย่างระบุว่าพี่ยิงปืนฆ่าเขา วันนี้พี่ยิงปืนไปทั้งหมดเก้านัดที่ลานจอดรถหกนัดที่บ้านตระกูลหลงสามนัดสามนัดหลังเป็นกระสุนสำรองแสดงว่าลูกพี่รู้ว่ากระสุนหมดเลยโหลดกระสุนอีกครั้ง
ฉันไม่ได้ยิงปืนที่บ้านตระกูลหลงเลย
แต่บนปืนมีแต่รอยนิ้วมือพี่
คุณหลงคะวันนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ฉันว่ายน้ำเสร็จ ไปเอารถที่ลานจอดรถ อยู่ดีๆมีคนสามสี่คนโผล่มาจะลักพาตัวฉัน โชคดีที่เจ้าหน้าที่เฉินตามมาทัน หลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้เรื่อง อยู่ดีๆมีรถคันหนึ่งระเบิดต่อหน้าต่อตา ฉันกับเจ้าหน้าที่เฉิน สลบกันไปทั้งคู่
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ ฉันนึกไม่ออกแล้วค่ะ ตอนที่ฉันฟื้นขึ้นมา เราก็มาอยู่ที่บ้านแล้ว ฉันเห็นเจ้าหน้าที่เฉิน ถือปืนกระบอกหนึ่งไว้ หกล้มอยู่บนพื้น พี่ชายฉัน พี่ชายฉัน
หลังจากที่คนไข้เจอกับเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนักมีความเป็นไปได้จะเกิดอาการความจำเสื่อมชั่วคราวครับคุณพ่อคุณหลงและพี่ชายเธอถูกฆ่าในวันเดียวกันความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้เกิดอาการความจำเสื่อมระยะสั้นครับ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา
วินนี่
หลุมศพของหลงฟางผู้เป็นพ่อ
เธอเป็นหัวหน้าของเรามาหลายสิบปี ตอนนี้อยู่ดีๆเขาก็จากไป พี่ชายเธอถูกตำรวจฆ่าตายในวันเดียวกันเธอกลายเป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียว
ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่น ฉันจะพยายามค่ะ จะดูแลธุรกิจและภารกิจของเราออกมาให้ดีที่สุด ทำให้เงินที่ทุกคนได้ส่วนแบ่งทุกปี เพิ่มขึ้นหลายเท่า
คำนับที่หนึ่ง คำนับที่สอง
หลุมศพของหลงฟางผู้เป็นพ่อ
คำนับที่สาม